DKS Present
Slow down and wait a sec. Everybody just take a breath. What? What? JK, 'cause we're doing fine. Let's join these kitties and begin to fly.
แน่แน่
อ้าวสองลุมนี่สองลุมหนึ่ง
ตามเพื่อนมาแล้วเหรอทำไมมันถึกจังเลยซอมบี้อ่ะ
ถึกดิพี่เอาบล็อกตีมันอ่ะพี่ไม่ใช่ใช้ดาบอ่ะ
เอามาจริงเด
ดาบหนูลุกไปแล้วอ่ะ
skeleton พี่ skeleton ระเบิดระเบิดระเบิด <laughs> โอ้ย
กาสงครามกับกูใช่ไหม
ประกาศสงคราม
อืม
รู้สึกจะแค้นซอมบี้มากเนี่ยพี่โซ
กูแค้นไอ้ที่มันระเบิดนั่นแหละซอมบี้ไม่เท่าไหร่หรอก
<laughs>
สร้างตั้งนานที่เดินกลับมาที่อ้าวเหี้ยบ้านกูหายเลยแต่
อ่ะพี่โซหนูทำดาบให้
ไม่เอาแบบที่มันมาไกลๆอ่ะมันจะระเบิดใส่ตัวป่ะ
โอ้ยต้องหาใยแมงมุมมาเดี๋ยวทำให้อะไรนะ
พี่ไปตามล่าแมงมุมเองคืนอ่ะ
แมงมุม <laughs>
<laughs> ทำละนี่คือแค้นมากสินะ
ตัว ตายแน่ตายแน่เขียวตายแน่
ไอ้เขียว
ทำไมเมื่อกี้ที่มันวิ่งไล่หนูเป็นสีดำวะ
ซอมบี้ไง
เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
พี่โซทำเขื่อนนี่หว่าช่วงนี้เขากำลังต้านเขื่อนแม่วงกันอยู่พี่
นี่ยิ่งกว่าแม่วงอีก
<laughs>
นี่อันนี้ไม่แม่วงอันนี้
ไม่แม่โอ้
แม่สี่เหลี่ยมจตุจักรเลยเนี่ยแบบ สี่เหลี่ยมพื้นผ้าเลยแม่งเจอกูแน่
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เขียวมึงเจอกูแน่เขียวเอ้ย
เกี่ยว
เดี๋ยวทำไมต้องโหดคะ
ไม่เป็นละโลกทรงโลกสวยเนี่ยกูตั้งใจเล่นจะเล่นสร้างบ้านน่ารักน่ารัก
<laughs>
สัตว์กูสร้างไว้ที่เขียวระเบิดหมด
โคตรโหดอะ มืดจุงตรงนี้ปักไฟ
ไปหลบก่อนเดี๋ยวไอ้เขียวมาระเบิดบ้านกูสร้างไม่เสร็จเดี๋ยวกันไว้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเจอกันข้างนอกไอ้เขียว
เขียว เอ้ยเบ็ดตกปลา
เฮ้ยตกใจ เสียงอะไรระเบิดอีกแล้วอ่ะ
พี่โซ บวกแล้วเหรอพี่สงครามเริ่มเสียง
บอกแล้ว
เริ่มสงคราม
พี่กำลังล่อมันมาทางนี้อยู่ไง
เสียงแมงมุมอีกแล้ว
เล่นไป
ไม่ไม่ไม่อย่าไม่งอกู
มางั้นกับกูไหมรั้วฟาดแม่งเลย
<laughs>
ผมรอให้ ตี
เฮดช็อต
เออเสียงอะไร
แพทแมงมุมมาข้างหลังอะ
ไหนสัตว์ ยังไม่กลางคืน
<laughs>
คิวคุณอย่ามา
เฮ้ยกลางวัน
กลางวันก็มีแมงแพทมาแล้วแพทข้างหลังอยู่ตก
กลางคืนอ่ะมาแค่ซอมบี้
มันต้องมีเสียงด้วย
ปลาก่อน แพทอยู่ข้างหลังอะ
คิวหลอกกูไว้ใจเร็วชั่ว
อ้าวไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
สัมภาษณ์นักตกปลาก่อนทำไมแพทถึงต้องกลัวแมงมุมครับ
<laughs> เสือครับ
ตอบดิทำไมต้องกลัวแมงมุม
เพราะว่าตอนเด็กๆแมงมุมมันอยู่ตรงกำแพงบ้านแล้วมันตัวใหญ่มากแล้วเราไม่กล้าขึ้นบ้านเราก็เลยกลัวเลย
โอ้
ไม่ เอามันไปดิ
ไหนครับ
พี่มันไม่ หิวอ่ะ ไม่เอา ตกใจหมดอะไร อะไรเกิดอะไรขึ้น
ในที่สุดก็ได้ของแรมาสักที
หายากนะฟักทองเอาจริงๆ
ได้เมล็ดมา4 เม็ด มีพื้นที่ให้ปลูกไหม พี่กาย
แป๊บนึงนะ
ขอตีออกหน่อยนะ
ตีออกเลยตีออกเลย
ได้มีเตียงนอนด้วย
เดี๋ยวก็โต เฮ้ยไม่ได้ ฟักทองมันต้องปลูกแบบไอ้นี่นี่ ต้องปลูกแบบช่องเว้นช่อง เพราะว่ามันจะมี มันต้องมีช่องให้
ใช่มันจะมีช่องข้างๆให้งอก
งั้นตรงนี้ต้องเป็นดินแล้วพี่ ดินอยู่ ไหนวะ
Up to you
ดินอยู่ไหน
จนจบ
ดิน
ข้าวหายไปไหนหมดอะใครเอาข้าวไปอะ
ข้าวก็เอามาทำขนมปังอะ
อ๋อเออนั่นแหละที่กูกำลังจะทำแล้วขนมปังอยู่ที่มึงใช่ไหม
แดก
<laughs> มันมีเนื้อปลาหมึกอยู่อะกินได้
Don't drop that the กระเดิบไอ้
อีลูกท้อจะตอบกูไหมต่อยแม่งเลย
นิสัยไม่ดีทำร้ายผู้หญิง
เนาะ
เนาะ
จ้ะ
เนาะ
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 ลูกท้อแหลกว่ะ กูดูรู้เลย
ของสร้างใน Minecraft น้อยนะ
หมายความว่าไง
ไว้ให้ครับของอย่างอื่นอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันก็อัปเดตแหละมั้งถ้าอัพเฟอร์นิเจอร์อัปเดตเอ้ยถ้าเกิดว่า craft เฟอร์นิเจอร์ได้นี่ก็จะเป็นอะไรเจ๋งมาก
เนาะ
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 แล้วนะฮะ
เนาะ
นี่แพทย์อาจจะมีคำถามว่าคิวเป็นควยอะไรนะฮะ
เฮียวเป็นควายอะไร
อย่ามาตีต้นไผ่ตรงนี้นะเว้ยบอกไว้ก่อน
กูจะตี
นี่ก็ป่าเถื่อน
นิสัย
<laughs>
ทำไมมึงป่าเถื่อนกันจังครับ
นิสัย
อยู่ไม่ได้
ตะ
เอา
จงระเบิดจุน จงระเบิดเป็นจุน อ้าวเฮียตายเฉยเออ
แล้วมึงตีประตูกูเหรอมึงควยอะไรแพท
สัตว์ใช่ประตูกูตีประตูหน้าบ้านกูไอ้เหี้ย xcrosz เถอะ
โอ้
ไอ้เฮียไอ้คอส
เห็น
เกือบเนียนแล้วแม่งเอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยกูมาไม่เห็นชื่อ
เห็นอริยบท
มึงควยอะไรไอ้คอสมึงควยอะไร
เกือบเนียนแล้วเกือบเนียนแล้ว
ใครจะไป dungeon ต้องผ่านบ้านแพทเนี่ย
เป็นนักเผาป่านะครับแม่
ถุยคิว
<laughs>
ไม่ได้ค่าสายตาไปเลย
ไอประตูนี้มันมีประโยชน์อะไรวะ ฮะ ประตูแห่งความอินดี้เนี่ย
<laughs> ลกเล่นเล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอากูเกี่ยวอะไรเฮ้ย เฮ้ยหลบหลังประตูหลบหลังประตูหลบหลังประตูอุ้ย
ช่วยได้มากแล้วมันก็จะเคาะประตูครับด้วยความโง่ของซอมบี้นะฮะ
<laughs>
นี่คือความโง่ของซอมบี้นะ
เออช่วยด้วยอ่ะไฟไหม้คนไฟลุก
พี่จัดสู้ซอมบี้วันพี่จัดสู้วันพี่จัด
Just help me please
แค่นี้ก็มี EXP ใช้กันแล้วอะ
ปั๊มเวลไว้ตีบวกเนี่ยอะไรอีกแล้วไอ้คอสมึงเป็นไร
ไอ้แพทรอบนี้แพทจริงๆ
อ้าวอะไรวะโอ้อะไรของมึงวะฮะทำไมชอบช่วยวะ
กู แก้ป้ายได้ไหม กูแก้ป้ายได้ไหมใครเคาะพ่อตายสัตว์
<laughs>